Xiaomi Mix4 ครับมือถือที่เป็นเทรนด์ของโลกตอนนี้นะครับในเรื่องของการขายในประเทศจีน เรียกว่าออกมาเนี่ยนะครับขายไม่พอกับตลาดเลยครับ อันนี้มันเป็นเพราะว่านวัตกรรมในเรื่องของการซ่อนกล้องหน้าไว้หน้าจอที่ใช้เงินกว่า 500 ล้านหยวน และใช้เวลาพัฒนากว่า 3 ปี หรือว่าใช้ชิปเซ็ตที่แรงมากๆ อย่าง Snapdragon 888 Plus นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเขาผลิตไม่ทันนะครับทำให้ยอดจำหน่ายเนี่ยมันไม่ match กับยอดของการผลิตนั่นเองทำให้ของมันขาดตลาด เดี๋ยวเราไปคุยกันและหาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีชาว BumpUPIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมอีกเช่นเคยนะครับเรานี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องของตัว Xiaomi Mix4 หรือว่า Xiaomi Mi Mix 4 ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยเป็น Xiaomi Mix4 ครับมือถือตระกูลนี้เนี่ยนะครับ Mi Mix เนี่ยครับจริงๆเกิดมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับเน้นในเรื่องของตัวหน้าจอหรือว่าตัว Full Screen นะครับแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอที่มันแบบใหญ่ๆสวยๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูตัว Mi Mix เก่าๆคราวนี้เนี่ยในปีนี้ปี 2021 ครับ Mi Mix 4 หรือว่า Xiaomi Mix 4 เนี่ยออกมาพร้อมกับนวัตกรรมที่เรียกว่าเป็นการซ่อนกล้องไว้ใต้หน้าจอนะครับอันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกแต่ว่าจริงๆแล้วมีมือถือที่มีการใช้นวัตกรรมนี้นะครับอีก 2 แบรนด์ก็คือตัว ZTE ตัว N20 N30 แล้วก็จะมีตัวของตัว Samsung Galaxy นะครับตัว Fold 3 นะครับแล้วก็ตัวนี้ฮะตัวที่เป็น Mi Mix 4 นะผมขออนุญาตใช้ชื่อเก่าแล้วกันมันติดหูมากกว่านะครับเพราะเนี่ยตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับความละเอียดของกล้องหน้าที่ซ่อนไว้ใต้หน้าจอเนี่ยถึง 20 ล้านพิกเซลนะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวถ้าเทียบกับตัว Fold 3 นะตัวนี้ถือว่าดีกว่าเพราะความละเอียดสูงกว่านะครับนวัตกรรมในเรื่องของการซ่อนกล้องหน้านะครับผมกลับไปหาข้อมูลนี่นะใช้เวลาพัฒนากว่า 3 ปีกับบริษัทที่ผลิตหน้าจอของตัวนี้ครับซึ่งเขาจะลดในเรื่องของเม็ดพิกเซลเนี่ยความละเอียดให้มันเล็กลงนะครับทำให้ตัวแสงเนี่ยผ่านเข้าไปในหน้าจอได้นะครับเทคโนโลยีเรียกใช้คำว่า Diamond Technology นะครับเป็นการ arrange ใหม่ของตัวพิกเซลนั่นเองครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับคอนเซปต์การใช้กล้องหน้านะครับคราวนี้ผมลองกลับไปดูในเรื่องของการรีวิวนะครับกล้องหน้าของเขาซึ่งเอาจริงๆนะผมว่ามันก็ยังไม่ perfect เท่าไหร่ในเรื่องของภาพที่ได้ออกมาจากกล้องหน้านะผมเล่าให้ฟังแล้วกันเท่าที่ผมไปดูมานะครับเครื่องเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลองนะแต่ว่ากล้องหน้าของเขานี่คืออย่างนี้คือกล้องหน้าเนื่องจากว่ามันจะต้องผ่านพวกเม็ดพิกเซลอะไรต่างๆไปนะครับทำให้ในเรื่องของ contrast ต่างๆเนี่ยมันหายไปเขามีการเพิ่มในเรื่องของรายละเอียดของแสงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผมว่าความคมมันหายไปแล้วก็ contrast อย่างที่ผมว่าไปมันหายไปถ้าเทียบกับกล้องปกตินะครับที่ไม่ได้ซ่อนกล้องหน้าแต่ว่า คุณภาพอาจจะยังไม่ดีเท่าแต่นี่ถือว่าเป็นการเริ่มต้นของเทคโนโลยีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมนี้ถือว่ามันต้องมาแน่ๆในอนาคตนี่เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Mix 4 ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับนอกจากนี้ทำไมมันถึงแบบมันขายดีมากๆขนาดนี้นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของตัว CPU ครับตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับสเปคก็คือตัว Snapdragon 888 Plus นะครับเทคโนโลยีของเขาเนี่ยเป็น 5 นาโนเมตรก็คือเท่ากับตัวที่เป็นตัว 888 ที่ออกมาปลายปีนี้ตัว 888 Plus เนี่ยออกมาเดือนมิถุนายนนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการผลิตผมว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการผลิตชิปเซ็ตตัวนี้นะครับทำให้มันขาดตลาดแล้วตอนนี้มือถือที่ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราไปดูนะครับความเร็วสูงสุดที่เขาทำได้เนี่ยจะวิ่งได้ถึง 3.3.0 กิกะเฮิรตซ์นะครับและถ้าไปดูคะแนน AnTuTu Benchmark นะครับสำหรับตัว Xiaomi ที่เขา run ออกมาเนี่ยได้ถึง 890,000 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนรีวิวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณสัก 820,000 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแรงและตัวแรงเลยทีเดียวนะเล่นเกมเนี่ยหายห่วงนะครับตัวแรมเนี่ยเขาจะเริ่มต้นแรมตั้งแต่แรม8 ROM อยู่ที่ 128 ราคาเปิดมาเนี่ยอยู่ประมาณ 25,000ถือว่าเป็นมือถือราคาดีไหมถือว่าราคาดีมากนะครับถือว่าพอเพียงนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัว ROM อยู่ที่ 128 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยจะเป็นตัว ROM อยู่ที่ 512 ซึ่งราคาก็จะปาไปประมาณสัก 32,000 นะครับอันนี้ก็ราคาสูงไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าได้ CPU ที่ดีแน่นอนนะครับถือว่า CPU คุ้ม RAM ROM คุ้มตัวนี้เนี่ยเพิ่มเติมในส่วนของตัว micro SD card ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย128 เท่าไหร่ก็คือแม่มีแค่นั้นนะ128 นะครับบางกระแสเขาก็บอกว่าให้มันน้อยไป 128 แต่สำหรับผมผมว่ามันพอเพียงนะสำหรับในเรื่องของการเก็บข้อมูล 128 อันนี้แล้วแต่นานาจิตตังนะครับมาดูในเรื่องสเปคข้อต่อไปครับในเรื่องของตัว dimension หรือว่าดีไซน์ของเครื่องกันบ้างครับตัวนี้เนี่ยตัวเครื่องของเขานะ หน้าจอใหญ่อยู่แล้ว 6.67 นะครับจอเป็นตัว Gorilla Glass Victus นะครับก็คือมีความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็จอของเขาเนี่ยเป็น 120 เฮิร์ตซ์จอ AMOLED เนาะคราวนี้ หน้าจอเต็มตาหายห่วงไม่มีปัญหาอะไรครับคราวนี้มาดูด้านหลังของเขาบ้างเขาเลือกเอาวัสดุด้านหลังที่เป็นตัว cover ของเขาเนี่ยเป็นเซรามิกเพื่อให้น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยลดลงนะครับแต่จริงๆแล้วน้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้ำหนักของตัวเครื่องเขาเนี่ยอยู่ที่ 225 กรัม ถือว่าเป็นมือถือที่หนักไหมหนักมากนะครับคือมันก็จะใกล้เคียงการออกแบบเนี่ยใกล้เคียงกับตัวMi 11 Ultra ที่ผมเคยได้ไปรีวิวที่วัดพระแก้วอะไรประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นมือถือที่น้ำหนักพอใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าในเรื่องของการจับถืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวเซรามิกอ่ะมันให้ feeling ของการจับถือที่ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาด้วยกัน3สีก็คือสีดำนะครับสีขาวแล้วก็สี gray หรือว่าสีเทานั่นเองครับในส่วนของกล้องหลังนะครับมาด้วยกัน3ตัวครับกล้องหลังตัวหลักเนี่ย108 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีตัวรองลงมานะครับเป็นตัว Periscope นะครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Ultra Wide ที่ 13 ล้านพิกเซล ผมว่ามันก็คล้ายๆกับตัวที่เป็นตัว Mi 11 Ultra นะครับ ตัวนี้ถ่ายวิดีโอสูงสุดก็ได้ 8K นะครับที่ 24 frame per second อันนี้เป็นเรื่องของสเปคเรื่องของ detail รายละเอียด ก็สำหรับคนที่อยากได้ก็คือผมว่าในเรื่องของดีไซน์ถือว่าสวยงามใช้ได้ แต่น้ำหนักเนี่ยมันจะเยอะสักนิดหนึ่งครับ มาในเรื่องของงานเขาเรียกว่างาน entertain บ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพงคู่ที่เป็นแบบ Duo Speaker ซึ่งจูนนะครับผ่านทาง Harman Kardon นะครับอันนี้เสียงดีอย่างแน่นอนนะครับ และผมเคยฟังตัวที่เป็น Mi 11 Ultra แล้วอันนั้นก็เสียงดีมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีช่องสำหรับเสียบหูฟัง 3.5 ให้นะครับ แต่ในกล่องของเขาเนี่ยจะมีตัวแปลงให้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ แบตเตอรี่ของเขาครับ 4,500 มิลลิแอมแล้วก็ให้ตัว fast charge มาที่ 120 วัตต์นะครับบางคนบอกว่าเข้าไปดูนะครับ ถ้าเป็นรีวิวของ Xiaomi เขาจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที ตั้งแต่ 0 จนถึง 100 แต่ถ้าเป็นของคนทั่วๆไปก็จะใช้เวลาประมาณสัก 21 นาที ตั้งแต่ 0 จนถึง 100 นะครับ ก็ถือว่าเร็วละ อีกอันหนึ่งก็คือตัวที่เป็นตัว wireless charge นะครับ ตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 50 วัตต์นะครับ ก็สามารถที่จะชาร์จได้ประมาณสัก 20 กว่านาที จนถึงประมาณสัก 40 กว่านาทีหรือ 50 นาทีในการชาร์จจาก 0 ถึง 100 นั่นเองครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยก็เป็นอะไรที่ถือว่าชาร์จได้เร็วมากทีเดียวนะครับ คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราจะมาคุยกันว่าในเรื่องของสเปค ในเรื่องของกล้องนะครับอะไรที่เป็นตัวทำให้ตัวนี้ขายดีมากๆในเมืองจีนนะครับเมืองไทยเนี่ยยังไม่มาแน่นอนนะอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยชิปเซ็ตหายากจริงนะคนที่เมืองจีนต้องการตัวนี้มากๆเลยทีเดียว อันที่หนึ่งคือเรื่องของตัวกล้องนะครับตัวกล้องเนี่ยถามผมผมว่ามองว่ากลางๆนะถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีไหมดี แต่ว่า อยากที่จะซื้อไหมก็อาจจะรู้สึกว่ากลางๆประมาณสัก 6-7%อยากจะซื้อได้หน้าจอที่ใหญ่ๆนะครับอันที่2นะครับก็คือเรื่องของ CPU อันนี้ตัวแรงผมอยากได้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็น 888 plus เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าผมอยากจะตามให้ทันในเรื่องของเทคโนโลยี อยากจะลองว่าความร้อนมันเป็นยังไง เล่นเกมลื่นไหลขนาดไหนอะไรเงี้ยผมก็อยากได้นะครับสำหรับตรงนี้ผมก็ให้คะแนนที่ผมว่าสำหรับผมนะผมว่านำกล้องหน้าด้วยซ้ำนะครับอันนี้แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมว่า CPU ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องอื่นๆในเรื่องของ entertainment ในเรื่องของการชาร์จแบตพวกนี้ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่ผมว่าก็มีอยู่แล้วใน Mi 11 Ultra นะผมว่ามองว่าก็กลางๆ แต่ว่าถ้าเทียบกับราคานะครับ 25,000 อะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าเป็นมือถือที่คุ้มมาก ถ้าเราลองเทียบกับตัว Galaxy Fold 3โอ้โหราคาทะลุไปไกลมากเลยนะ เมืองไทยก็ไม่ได้ใช้ชิปเซ็ตที่เป็น Snapdragon 888 ผมไม่แน่ใจว่าได้ใช้หรือเปล่านะ ถ้าได้ใช้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆในราคานี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของการผลิตบ้างตอนนี้เนี่ยชิปเซ็ต ในโลกของเราหรือว่าการผลิตของชิปเซ็ตตัวที่เป็น Snapdragon เนี่ยนะครับก็ถือว่าขาดตลาดมากๆเลยคุณผู้ชมครับ แล้วก็มันทำให้ชิปเซ็ตเนี่ยราคาสูงมากๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคือถ้าผลิตมาได้ 50 แต่ความต้องการอยู่ที่ 100 อย่างเงี้ยถามว่ามันจองแบบเกลี้ยงตลาดไหมก็เกลี้ยงจริงอะแต่มันก็แค่ 100 เครื่องนึกออกปะถามว่ามันก็โปรโมทได้ว่าเอ้ยตอนนี้มันขาดตลาดอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่า ผลิตออกมาได้ประมาณสัก200 เครื่องแต่ความต้องการอยู่ที่ 100 แบบนี้มันก็ไม่มีข่าวที่จะโปรโมทแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลางๆแล้วกันแต่สำหรับผมนะผมมองว่าตัวนี้ถ้าเป็นผมนะ 25,000 ผมซื้อผมว่ามันเป็นเรื่องของนวัตกรรม ผมชอบกล้องแล้วก็ผมชอบในเรื่องของตัว Snapdragon 888 นะครับแล้วก็การใช้งานเรื่อง Fast Charge อะไรแบบนี้ถือว่าเป็นมือถือที่มีนวัตกรรมที่คุ้มค่าเลยทีเดียวคุ้มค่ากับการที่ใช้เงินกว่า 500 ล้านหยวนนะครับพัฒนา 3 ปีอันนี้เป็น story ที่ผมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบเกิดขึ้นง่ายๆมันมีความพยายามตั้งใจอยากทำทั้งที่มันออกมาทีเดียว3แบรนด์ก็จริงนะครับแต่ว่าผมว่าแบรนด์ของตัวมี่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมว่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องของนวัตกรรมและกล้องหน้าเขาเนี่ยความละเอียดสูงถึง20 ล้านพิกเซลครับเพื่อนๆคิดว่าไงครับถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนเพื่อนจะซื้อไหมโอเคถ้ามีเงินแล้วกันนะตอนนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีถ้าเกิดว่าพอมีเงินหรือว่าถ้าเทียบกับราคา 25,000 แล้วมันคุ้มไหมลองคุยกันมาด้านล่างนะครับเผื่อว่ามันเข้ามาในเมืองไทยแล้วเราแบบเฮ้ยสนใจจะได้มีเป็นแบบประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วกันครับวันนี้คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเฮ้ยทำไมMi Mix 4มันขายดีขนาดนี้นะครับพอจะมีเหตุผลบอกเพื่อนๆแล้วกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดให้กับช่องกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUPIT ลากันไปแล้วบ๊ายบาย